วันนี้พาชม อีลอกดอกหอม มาเที่ยวชมว่าเขาจะติดเมล็ดเยอะไหม ปีนี้รู้สึกว่าจะติดน้อยนะ <laughs> ทุกปีเก็บได้เยอะมากนะคะ แต่ปีนี้มีความรู้สึกว่าเขาจะติดน้อยลงเนาะ นี่คือป่าอีลอกดอกหอมเรานะคะ เราปลูกไว้เป็นทิวแถวข้างทางเลยนะคะ เรารอเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ยังไม่แก่นะคะเดือนนี้กันยา ตุลาพฤศจิกาค่ะเราเก็บเมล็ดกัน ดูติดไม่เยอะ ติดน้อยกว่าทุกปีนะคะ เมล็ดเขาจะติดน้อยกว่าทุกปีตามดูเนาะ ทุกปีเราจะเก็บได้เยอะมากนะคะ ปีนี้มีความรู้สึกว่าเขาจะติดน้อยลง เป็นเพราะอะไรเราก็ไม่รู้นะคะนี่คือหมากมันเนาะ ก้านดอกแล้วก็เป็นหมากเป็นเมล็ดนะคะนี่คืออีลอกดอกหอมนะคะ พาเที่ยวชมป่าอีลอกดอกหอมเรานะคะ เราปลูกปนกันนะคะ มองไปนี่ก็จะเห็น อีลอกหางควายเป็นใบเล็กๆปนอยู่อีลอกข้าวกี่ก็มีนะคะ เราปลูกปนทั้ง3สายพันธุ์เนาะ ที่นาเราจะมีทั้ง3สายพันธุ์นะคะ ดูแล้วเมล็ดติดน้อยมากปีนี้ติดน้อยมาก ไม่ค่อยสมบูรณ์อะติดไม่เต็มที่เลย แปลกใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ นี่ดอกใหญ่เบ้อเร่อแต่ดูหมากสิ ดูไม่รู้จะติดไม่ติดนะ หมากดอกใหญ่เบ้อเร่อต้นใหญ่เบ้อเร่อนะ แต่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยติดอะ ปีนี้เราคงเก็บเมล็ดพันธุ์ได้น้อยนะคะ ดูแล้วได้เก็บเมล็ดได้น้อยแน่เลย <laughs> ไม่ค่อยติด อันนี้อีลอกคันหอกหรืออีลอกหางควาย ปนอยู่กับอีลอกดอกหอมเรานะคะ พาเที่ยวชมป่าอีลอกเรานะคะ ไม่ค่อยติดเมล็ดให้เลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ เราปลูกไว้ข้างทางนะคะ นี่คือดอกอ้อยป่านะ ดอกอ้อยป่าเป็นสมุนไพรนะคะเป็นยานะคะ เรามาปลูกไว้เป็นสมุนไพรเป็นยา ดอกก็สวย ข้างล่างก็จะเป็นอีลอก หางควายปนอีลอก ดอกหอมนะ เดินชมป่านะคะ ไม่มีเวลามาเอา หญ้าเอาพุ่มไม้ออกให้เลยปนกันอยู่แบบธรรมชาติเลย มองอย่างนี้จะเห็นอีลอกอยู่ปนกับ ป่าปนกับหญ้านะ <laughs> เราปลูกแบบธรรมชาตินะคะ นี่อีลอกหางควายปนกันเลยนะคะนี่ ปนกันอยู่ทุกที่นะเรา เอาไว้ด้วยกันนะ นี่อีลอกหางควาย ปนป่า มีแต่อีลอกนะคะ อีลอกดอกหอมกำลังออกเมล็ด เต็มไปเลยนะคะ <laughs> ป่ารกมาก ปลูกธรรมชาติจริงๆ <laughs> ไม่มีเวลามาเอา หญ้าเอาป่าไม้ออกให้เลย นี่คือป่าอีลอก ดูป่าไม้รกมากรกมาก ปนกันนะคะ อีลอกหางควายก็จะอยู่ปนอีลอก ดอกหอม ปนกันเป็นป่าเลย พาเดินชมเราปลูกใต้ร่ม ต้นกอไผ่นะ คือที่ไหนว่างเราปลูกลงเลยนะคะ เขามีแดดลำไรเขาอยู่ได้นะคะ อีลอกเป็นพืชที่ไม่ได้ต้องการแสงแดดมากนะคะ มีแดดลำไรก็อยู่ได้โอเค ตรงไหนว่างเราปลูกเลยนะคะ เราไม่ให้มีที่ว่างเนาะ เราจะปลูก ตรงไหนมีแสงแดด มีตรงไหนว่างเราก็จะปลูกลงไปเลยนะ เรายังขุดออกมาไม่หมดนะคะ เขาเกิดอยู่ที่เลี้ยงควายเราเยอะมากนะ นี่คือ ที่เราล้อมรั้ว เป็นป่าไม้ดั้งเดิมนะคะ มันเป็นโคกเป็นป่าดั้งเดิมแล้ว มาถางป่าให้เป็นที่ทำไร่ทำอ้อยทำอะไรนะ แต่เราไม่ได้ทำไร่อ้อยนะคะ เราเลี้ยงควายเราก็เอา ลวดหนามมาล้อมเลี้ยงควาย แล้วอีลอกข้าวกีอีลอก คันหอกอีลอก ดอกหอมเกิดเยอะมาก ควายก็เหยียบจังนะ เราขุดออกมายังไม่หมดนะคะ เรายังไม่มีเวลาไปขุดออกมาให้หมดนะคะ เราพาเที่ยวชมสวน เราก็จะขุดออกมาปลูกไว้อย่างนี้แหละ ที่ว่าไม่ให้ควายเขาเหยียบนะ เป็นป่าเลยนะคะ นี่ต้นเล็กเขานะ ตรงนี้เราทำเป็นแปลงแล้วเอาเมล็ดหว่านนะคะ จะเป็นต้นเล็กของอีลอกนะคะ เราเอาเมล็ดหว่านนะคะ ตรงไหนว่างคือเราปลูกลงเลยเนาะ นี่คือป่าไผ่นะ <laughs> ป่าไผ่ของเรานะคะ เราปลูกป่าไผ่แต่ตรงข้างล่างมันว่างอ่ะ เราก็เอาอีลอกมาลงนะ ถ้าเราเอาไว้ตรงนั้นควายเหยียบย่ำต้นไม่สวยไม่งามเขาโตไม่ได้นะเขาโดนเหยียบเนาะ เราก็จะขุดออกมาปลูกตามป่าไผ่เราเนาะ นี่คืออีลอกหมดเลยนะคะ ปลูกปนกันนะคะ ปลูกทุกพันธุ์ปนกันไม่ได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนว่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้เนาะ เพราะว่าธรรมชาติเขาก็อยู่ปนกันนะ เราเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เราปลูกแต่เราเลียนแบบธรรมชาติให้เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้แบ่งว่าพันธุ์นั้นโซนนั้นพันธุ์นี้โซนนี้นะคะ ปลูกด้วยกันเลยนะคะ เริ่มจะทิ้งตัวลงหัวแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เริ่มจะทิ้งตัวแล้วเห็นไหม นี่คือเขาทิ้งตัวนะคะ ใบเขาจะเหลือง ใบเหลืองแล้วก็จะแห้งตายยุบลงไปนะคะ ใครที่ปลูกอีลอกใหม่ไม่ต้องตกใจนะคะ อีลอกเป็นพืชล้มลุก ตุลาพฤศจิกานี่คือยุบหมดเลยนะคะ อันนี้กันยาเนาะ กันยาก็เริ่มมีต้นทิ้งตัวนะ บุกก็เป็นบางต้น บุกก็เริ่มทิ้งตัวเป็นบางต้น อีลอกก็เป็นบางต้น จะเริ่มทิ้งตัวแล้วนะคะ จะเหลืองแห้งเหี่ยวตายไปทิ้งตัวไปนะ บางต้นก็ยังไม่ทิ้งตัวนะคะ ก็จะกำลังจะเลี้ยงหัวอยู่นะ บางต้นเขาก็จะทิ้งตัวไปแล้วนะ นี่คืออีลอกของเรานะคะ วันนี้พาชมป่าอีลอกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ